วันก่อนเอยไปเล่น TikTok มานะคะ เห็นคนรีวิวถังขยะมูมูเยอะมากๆเลยนะคะ เขาเป็นถังขยะแบบแขวนสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เห็นแล้วคือแบบอยากได้สุดๆเลยจ้ะก็เลยสั่งซื้อมาใช้เองนะคะ แล้วก็เขามีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะคะ ให้กับทุกคนด้วยค่ะ ใช้แล้วคือแบบดีชอบประทับใจมากๆเลยค่ะนะคะเพราะเขาเป็นถังขยะที่แบบพับเก็บได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่พับเก็บได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะโอ้โหแล้วก็ข้างหลังนะคะเขาสามารถแขวนได้ทุกที่เลยค่ะ โดยเฉพาะไปแขวนในห้องครัวเนี่ยช่วยประหยัดพื้นที่สุดๆไปเลยจ้าไม่ต้องก้มทิ้งขยะให้ปวดหลังด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะตรงนี้ค่ะ เป็นที่เก็บถุงขยะค่ะนี่นะคะ ถ้าซื้อ 2 ชิ้นเนี่ยเขาจะแถมแบบม้วนขยะมาให้ด้วยนะคะม้วนขยะให้แบบ1ม้วนแบบนี้ เราก็เอาใส่ไปตรงนี้เลยค่ะแล้วก็นะคะล็อกเอาไว้แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆล็อกปุ๊บเวลาเราจะทิ้งขยะนะคะ เราก็นะคะดึงถุงขยะออกมาแบบนี้เลยจ้าแล้วก็เอามาใส่ในขยะนะคะ ก็ทิ้งขยะเปียกขยะแห้งได้เลยค่ะเดี๋ยวเอยไปสาธิตวิธีการใช้ให้ดูเลยนะจ๊ะเราจะใช้ถังขยะนะคะ ก็เอามาแขวนที่เคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ได้เลยค่ะ สามารถพับได้เมื่อต้องการเก็บนะคะ หรือว่าเคลื่อนย้ายไปแขวนที่อื่นค่ะง่ายดายแล้วก็สะดวกมากๆเลยช่วยประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นช่องเก็บถุงขยะค่ะ เราก็สามารถเปิดออกมานะจ๊ะแล้วก็เอาม้วนขยะนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยจ้าเก็บได้สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็เหลือตรงปลายไว้นะคะ แบบนี้ค่ะทุกคนแล้วเราก็ปิดฝาค่ะนะคะ กดล็อกได้เลยจ้านี่เราก็ดึงถุงขยะออกมาใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะถุงขยะก็จะออกมาแล้วนะคะ แบบนี้เลยจ้านี่เราก็เอาไปใส่ในถังขยะได้เลยจ้าจะได้กันเปื้อนนะคะ นี่ง่ายดายมากๆเลยค่ะ ทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เราก็ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกถุงไว้ด้านหลังได้เลยค่ะ ใส่ถุงขยะกันถังขยะเปื้อนไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะทิ้งขวดพลาสติกนะคะ หรือว่าแก้วน้ำจ้าแบบนี้นะคะ รวมถึงกระดาษทิชชู่ค่ะที่ใช้แล้วนะคะ ก็ทิ้งลงไปได้เลยจ้าหรือว่าขนมที่ทานเสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งลงไปได้เลยแบบนี้เลยค่ะ พอทิ้งจนถังขยะเต็มแล้วนะคะ เราก็หยิบถุงสีเขียวออกไปทิ้งขยะได้เลยจ้าแล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะอยากเก็บนะคะม้วนขยะแบบนี้ให้สวยงามนะจ๊ะก็สามารถม้วนเก็บได้ให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดล็อกเลยค่ะ วิธีขั้นตอนในการใช้ถังขยะมูมูก็ง่ายๆได้แบบนี้เลยนะจ๊ะสามารถพับเก็บแล้วก็เคลื่อนย้ายนะคะ ไปทิ้งขยะที่อื่นได้เลยจ้าตอนนี้นะคะเขาจัดโปรโมชั่นพิเศษกันด้วยค่ะ ซื้อ 1 ชิ้นนะคะ ราคาเพียง 249 บาทค่ะ ค่าจัดส่ง 30 บาทนะคะ ซื้อ 2 ชิ้นค่ะ เหลือเพียง 480 บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้ด้วยนะคะ แล้วก็แถมถุงขยะให้ฟรีอีก 1 ม้วนนะคะ คือแบบคุ้มมากๆเลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนี้นะคะ มีเฉพาะแค่เดือนนี้เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ ทัก inbox ไปได้เลยค่ะ